ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
กูช้างเกอกำลังจัดการกับพวกเขา แล้วทำไมข้าถึงรู้สึกเศร้าแบบนี้กันล่ะ น้ำจากทะเลสาบแห่งการกลับชาติมาเกิด ชาติก่อนของข้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาพูดเป็นความจริงงั้นเหรอ กูช้างเกอที่เป็นผู้สืบทอดทักษะวิชามารจริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรกัน เออ เอ๊ะ ไม่นะ ไม่นะ ของล้ำค่าแบบนี้อยู่ในมือของเจ้าไปก็คงจะเสียของเปล่าๆ ข้านั้นเป็นคนจิตใจดี แต่ข้าทนเห็นเจ้าสภาพนี้ไม่ได้หรอกนะ ดังนั้นข้าจะส่งเจ้าไปสู่สุคติก็แล้วกัน แปลกมาก นี่ข้าโจมตีเขาไปถึงขนาดนี้ และตอนนี้ข้าก็กำลังจะฆ่าเขาแล้ว ทำไมผู้พิทักษ์ของเขาถึงยังไม่โผล่มาอีก อึก ช่วย ช่วยข้าด้วย โอ้ ในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วเหรอ ข้างบนนั่น นั่นมันคนของตระกูลจือ นี่พวกเขาส่งคนมาช่วยจือหยางเทียนจินแล้ว พวกเขาเหล่านั้นมีแต่คนที่แข็งแกร่ง การต่อสู้ครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก คนที่เป็นผู้นำคนนั้นอยู่ในระดับอาวุโสสูงสุดขั้นที่สาม ไอ้หนู เจ้านี่มันช่างอวดดีมากยิ่งนัก อะไรกันเนี่ย คนของตระกูลจือมากมายปรากฏตัวออกมาในสถานการณ์เช่นนี้ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน หมายความว่าอย่างไรงั้นหรือ เจ้ามันช่างโหดร้ายและเลวทรามต่ำช้ามากยิ่งนัก ถึงทำให้ลูกหลานตระกูลของพวกเราได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ เจ้า เจ้าคืออาชญากรอย่างนั้นสินะ ช่างน่าขันจริงๆ ความจริงที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ นั่นก็คือจือหยางเทียนจินนั้นสมคบคิดกับผู้สืบทอดทักษะวิชามาร หากข้าไม่พยายามกำจัดเขาให้สิ้นซาก ข้าจะสู้หน้าสหายที่ตกเป็นเหยื่อในอดีตได้อย่างไรกัน ถ้าเช่นนั้นความเป็นตายของเขาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้า ตระกูลจือของเรารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เราจะคืนเขาสู่โลกที่เขาจากมาเพื่อความยุติธรรมของทุกคน ใช่แล้วพวกเราจะเป็นคนจัดการเขาเอง อ้าว ท่านคือตัวแทนผู้อาวุโสจากตระกูลจืออย่างนั้นเหรอแต่ทำไมข้าถึงได้ยินข่าวมาว่าตระกูลจือมีความแตกแยกภายในอยู่กันล่ะ ไม่คิดว่าจะสามัคคีกันอย่างนี้นะเนี่ย น้อยนี่เจ้า คนปิ้นปล้อนเช่นนี้พลางไปก็มีแต่เรื่องไร้สาระกูช้างเกอเจ้าคิดว่าเจ้าเกิดในตระกูลกูและจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเจ้าได้หรือไง คนอื่นอาจจะกลัวตระกูลกูของเจ้า แต่ตระกูลจือของพวกเราไม่กลัวหรอกนะ ดูเหมือนว่าตระกูลจือจะวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้วใช่ไหม นี่คิดจะปิดบังเรื่องทั้งหมดงั้นเหรอ แรงกดดันจากขอบเขตระดับอาวุโสสูงสุดเนี่ยน่ากลัวแข็งแกร่งจริงๆเลยนะเนี่ย ขนาดเราอยู่ไกลถึงขนาดนี้ยังสามารถรับรู้ได้ถึงแรงกดดัน ตอนนี้คงเป็นเรื่องยากสำหรับนายน้อยกูช้างเกินแล้วล่ะ อึก วันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็พาตัวจือหยางเทียนจินไปจากที่นี่ไม่ได้ทั้งนั้น นี่เจ้าเจ้ากล้าต่อต้านข้าอย่างนั้นเหรอ กล้าโจมตีข้าในเมื่อเจ้ายืนการที่จะรนหาที่ตายมากนักถ้างั้นก็อย่ามาโทษตระกูลจือของข้าก็แล้วกัน ท่านป้าชิง พวกเรารีบหลบไปจากตรงนี้ก่อนผลกระทบในการต่อสู้ครั้งนี้กว้างแน่ๆการโจมตีเมื่อกี้มันทรงพลังมากนี่มันเรื่องอะไรกันและตอนนี้นายน้อยกูช้างเกอเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะเอ๊ะ ท่าน ท่านท่านคือ ต้องรบกวนท่านป้าชิงแล้วล่ะขอรับ อืม ไม่นะไม่นะเดี๋ยวพวกเรามาคุยกัน บ้านะไม่จริงใช่ไหมท่านอาจารย์ลุงตายแล้ว นั่นมันระดับอาวุโสสูงสุดเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านผู้อาวุโส นั่นคนของตระกูลกูเขาสามารถสังหารระดับสูงแบบนั้นได้ในพริบตาเลยหรือเนี่ย บุคคลคนนี้เกรงว่าจะเป็นระดับอาณาจักรแห่งจักรพรรดิสินะ ท่านผู้อาวุโส ตอนนี้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่าที่ข้าคิดไปแล้ว ฝีมือของท่านป้าชิงนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะขอรับขอบคุณท่านมากจริงๆที่ปกป้องช้างเกอขอบคุณมากเออ เออเออ มาเร็วไปเร็วจังเลยแฮะ เร็วเข้าเร็วเข้าทุกคนรีบกลับไปรายงานตระกูลจือ ใช่แล้วล่ะรีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายกันเร็วเข้า ไม่ดีแล้วแย่แล้วนี่มันองครักษ์ของตระกูลกูนี่นะ เจ้ากูช้างเกอนั่นมันเตรียมแผนสำรองเอาไว้ล่วงหน้าพวกเราติดกับมันแล้ว นี่คิดจะหนีกันแล้วงั้นเหรอ พวกเจ้าทุกคนอุตส่าห์มาถึงที่นี่ก็เพื่อกำจัดข้าไม่ใช่หรือไงกัน นายน้อยช้างเกอท่านเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะท่านอาจารย์ลุงเรียกพวกเรามาที่นี่พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะ ใช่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 แล้วล่ะขอรับพวกเรากับจือหยางนะพวกเราไม่ได้สนิทสนมอะไรกันเลยจริงๆนะ โอ้ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกอะไรให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่และพวกเจ้าทุกคนได้รู้เอาไว้ ตระกูลจือนั้นสมคบคิดกับผู้สืบทอดทักษะวิชามารสังหารสาวกร่วมสำนักไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแต่ข้าคิดว่าพวกเจ้าคงต้องตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบันให้ดีซะก่อน พวกเจ้าอาจเลี่ยงโทษประหารได้แต่ไม่อาจหนีจากบาปในชีวิตนี้ได้หรอกนะ มาสิไม่ต้องไปไหน มาให้หมดนั่นแหละ การจะจับคุณมันจะต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอ นี่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยสักนิด ยังต้องสนใจใครยังต้องคิดอะไรอีกกันล่ะ แม้แต่ตระกูลจือที่บอกว่าจะฆ่าเขาก็ฆ่าจริงๆ กูช้างเกอได้วางแผนทั้งหมดนี้เอาไว้แล้ว เขาคงจะคิดที่จะทำลายตระกูลจือทั้งหมดจริงๆดูเหมือนว่าในครั้งนี้ตระกูลจือคงจะต้องพบเจอกับภัยพิบัติครั้งใหญ่แล้วล่ะ เจ้ามัวนั่งทำอะไรอยู่ข้าจับจือหยางเทียนจินได้แล้วนะและที่อยู่ของชิงเซียวอี้ข้าก็หาพบเจอแล้วด้วย อ้าว ข้าได้เดินทางมาตั้งหลายพันไมล์เพื่อมาช่วยเจ้า แต่เจ้ากลับเป็นเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ ที่จริงข้าก็ไม่ได้คิดสงสัยอะไรหรอกนะ ข้าคิดมาเสมอว่าเจ้าแค่มาช่วยข้าเท่านั้น แต่เหมือนกับว่าเจ้าได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้ก่อนแล้ว เจ้าถึงขนาดทำให้ป้าชิงเคลื่อนไหวได้ นางนั้นเป็นถึงผู้ที่แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเซียนของตระกูลกูเลยนะ เฮิง นี่เจ้าเป็นอะไรไป นี่เจ้ากำลังสงสัยว่าสิ่งที่พวกจือหยางเทียนจินพูดนั้นเป็นจริงหรือเปล่างั้นเหรอหรือว่าเจ้ากำลังสงสัย ว่าข้าเป็นผู้สืบทอดทักษะวิชามารหรือเปล่า นิดนิดเจ้าเจ้า